สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion Centaur 150 นะครับผม จัดทรงสวยแฮนด์สูงนะครับ ขี่โกโก้เลยนะครับคันนี้ รถขี่ดีพร้อมใช้งานนะครับ รายละเอียดของแต่งคร่าวๆนะครับผมมีเบาะแต่งนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายแต่งนะครับผมบังโคลนนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับผมแต่มีรอยสนิมบ้างนะครับ ยางฟันเลื่อยนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ พร้อมท่อแต่งนะครับผม รถเครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมคาบูแต่งนะครับ ตัวถังน้ำมันนะครับ ชุดสีนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ สีจอกเหลืองๆหน่อยนะครับผม ใส่แฮนด์สูงนะครับ พร้อมกระจกแต่งนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่ง ไฟหน้าไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม กุญแจ2ดอกนะครับคันนี้ไมล์อยู่ 27,000 โลนะครับ รถเครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งานเลย โดยรวมรถประมาณ 70% นะครับผมภายนอกนะครับ ตัวเครื่องดีขี่ใช้งานดีเลยนะครับคันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ 20,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ